คปภ.ทำถึงอีกแล้วจ้า จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ต้นปีกับวาระแห่งชาติ OIC Meets CEO 2026 ครั้งที่ 1 ชวนภาคธุรกิจประกันภัยมาคุยกันโดยพร้อมเพรียงเพื่อรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงได้อย่างเท่าทัน รับศักราชใหม่กันไปเลยค่ะ นำโดยท่านเลขาธิการคปภ.คุณชูฉัตรประมูลผล ผู้บริหารและชาวคปภ.มากันแบบครบทีม ร่วมกันหารือกับ CEO ประกันภัยไทยทั่วฟ้าเมืองไทยที่มากันแน่นห้องเลยค่ะ โดยทุกฝ่ายมาร่วมกันระดมสมองมองปัญหาและหาทางรับมือพร้อมปรับตัวเพื่อยกระดับมาตรฐานประกันภัยไทยให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยกัน ขอปรบมือดังๆให้เลยค่ะ อยากย้ำให้ชัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผลจากการประชุมครั้งนี้ในทุกประเด็นเลยค่ะคปภ.จะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินการเชิงรุกอย่างเป็นรูปธรรมแน่นอน และมั่นใจได้เลยค่ะว่าประกันภัยไทยของเราแข็งแกร่งอย่างยั่งยืนพร้อมรับทุกความเปลี่ยนแปลงสุดยอดไปเลยค่ะ การประชุมครั้งต่อไปมีแน่ๆ แต่จะเมื่อไหร่นั้นติดตามกันไว้ที่ OIC Thailand ทุกช่องทางนะคะ